นักเรียนไม่ใช่นักโทษ แต่ถ้าเธอโสด ทักเราเข้ามาโลดนะสาว
มึงพูด ใช่ปะ
ใช่ มึงพูดอะไรกับพวกมัน
มึงพูดอะไรกับมัน
คนปกติ ปืดเดี๋ยวไปนู่นเลย เอาซีนอย่างเดียวเลยปึ๊บไปเสร็จปึ๊บหันไปบอกเพื่อนกูฝากพวกมึงด้วยนะ
โอเค
วิ่งไปตามไป
อีกแล้วเหรอ
ตามผู้ชายอีกแล้ว
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอแล้วมึงเข้ามานิดเดียวแล้วมึงได้ซีนอีกแล้วเหรอกูปากเปียกปากแฉะ action แล้ว action อีก มึงแค่เดินเข้ามา ไปพวกเราถอยโอเค
รออะไรกันอยู่ครับ
รอเข้าซีนใบปลิวหายอยู่ครับตอนนี้
รออะไรให้กี่โมง
ตี 5ครับ ซีนแรกของวันนี้กี่โมงครับตอนนี้
ตอนนี้
บ่ายโมง
บ่ายโมง
มาเตรียมพร้อมเป็นแบบเต็มที่
อีกคนมากี่โมงอีกคนมากี่โมง
เหมือนกันครับ
กี่โมงพี่ถามวันนี้มากี่โมง
ตื่นตี 4ครับ ออกจากบ้านตี 5ครับ
ถึงกี่โมง
6 โมง
และถ่าย
บ่ายโมง
แบบว่าอะไรแกโอ้ยก็พูดปุ๊บก็มาปั๊บไง อย่าคิดนะว่าจะปิดหูปิดตาคนอื่นได้นะ คนราคานิยม
มองมันสิคะมองอะไรกูล่ะ
เอาต้องใช่เหรอ
ฉันไม่โกงแกหรอก มาสิคะ
ทำไมเมื่อกี้เขาว่าเราครับ
ผมก็ไม่รู้ครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดครับผมไม่ได้ทำครับ ร้อนรนปะ
ยังไงบ้างวันนี้
ก็เหมือนเดิมนะครับเหนื่อยเหมือนเดิม แต่โอเคดีครับพี่ก๊อฟกำกับดีครับรู้สึกว่าหมดห่วงเรื่องภาพลักษณ์ที่กังวลว่าจะออกมาดูหล่อหรือไม่หล่อพี่ก๊อฟดูให้หมดเลยครับดูให้แม้กระทั่งแสงทรงผมหน้าดูให้ทุกองค์ประกอบเลยการแสดงรู้สึกประทับใจครับ
จริงๆที่เป็นห่วงงานพี่ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้กำกับดีเลยขนาดนั้นหรอกครับ
แรงมาก
ขอโทษครับ
อุ้ย ไม่พอใจเตะเลยเหรอ
And action
เธอย้อนฉันเหรออายัน
เปล่าครับอาจารย์ ผมแค่แชร์ข้อมูลกับอาจารย์ ว่าประวัติศาสตร์เนี่ยคงไม่สามารถสรุปได้แค่ช้อยเดียว ตามที่ผมค้น
โค้งใหม่ครับโค้งใหม่นะคลิปลงครับผม
ขอโทษครับ
And action
ผมยืนยันครับ ว่าคำตอบของวสุวัสดิ์ผิดและคำตอบของอายันก็ผิดเช่นกัน
ฉันบอกให้พอ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณครับ
พอใจไหมเนี่ยล่ะ ทำให้ทุกคนเดือดร้อนแบบนี้
รู้สึกกดดันพอมีอักแบบ ที่เข้ามาตอกย้ำอีกทีมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเราแต่ว่าเขาก็ยังแบบทางนี้กับเราอยู่มันเป็นความรู้สึกงั้นเลย
แล้วเหรอ แต่มึงรุนแรงมากเลยนะตะกี้